สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ เราก็กลับมาที่โรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวมึงดูบรรยากาศ
บรรยากาศนี่เหมือนหนังผีเลยฮะ นี่วันกูจบไหมเนี่ย
โอเคจะเสียชื่อ
โอเคมันตกแล้ว ขอเข้าตรงนั้นกัน โอ้ยเหี้ยอยู่ๆก็ตกอะไรวะ ไม่มีใครเลย อะไรวะเอาฝนตกแน่ๆเลย เอาดิ
Social distancing
เออ ถือว่าตก แล้วต่อจากนี้คุณเกมก็จะอยู่โรงเรียนเดียวกับผมแล้วนะฮะ เราก็จะอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้ว หลังจากที่แยกกันตอนป .6
มันก็มา ผ่านมาตั้ง3 ปี
เออไม่น่าเชื่อจะเป็นเพื่อนกับมึงได้ <laughs> ตอนนี้อาจจะมีพวกคอนเทนต์ในโรงเรียนมากขึ้นฮะ แต่ก็จะพยายามเก็บเป็นความลับกับพวกเพื่อนในห้องนะฮะ เพราะเดี๋ยวแม่งแชร์ลงเฟซอีก ถ้าตกหนักตรงนี้
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่มันจบมึงใช่ไหม
ดีนะที่เรารีบวิ่งมา ไม่งั้นเราก็คงจะเดินอยู่ตรงนู้นต่อไอ้เหี้ย
ท่ามกลางสายฝน นักเอวี
เอวีห้องหายทางไหนฝนเนอะ เอวีหายกลางไหนฝน เนี่ย
อ๋อดิจิตอลเสร็จ
เฮ้ย วันนี้คุณเกมก็มาเดินชมโรงเรียนนะฮะ ดูโปรไฟล์หน่อยนะโปรไฟล์ดูเตีย
สัตว์เลย
ไป
ไปไหนต่อ
โรงเรียน กับความอ้างว้าง โอ้โห ห้องครูกูปิด แล้วครูกูอยู่ไหน แล้วกูจะเอาไปจบที่ไหน ไม่มีใครเลย
Nothing.
อ่ะทำไงอ่ะ ลงล่างไง แล้วเดี๋ยวโทรหาครูอีกทีนึง ไฟฟ้าผ่า
กาตาเป็นไก่
มีคนแปลงเป็นไททัน เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้น มีคนอยู่ตรงนั้น เขาให้เงินในธนาคารคืนเราด้วย20 บาท20 บาท
เออ
เอาไปทำที่ไหนเนี่ย
เออนั่นดิ
แล้วไปธนาคารเรียนกัน ไม่กล้องเลย โอเค อันนี้ฝนก็หยุดตกแล้วเราก็ได้ นี่มันเกะกะจริง เราก็ได้ มาเรียนจบมาแล้วเฮ้ย ก็คลิปนี้ก็ ทำมาให้ตัวเองในอนาคตดู ว่า ตอนนี้มึงเป็นไงบ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณเกมก็มาต่อโรงเรียนนี้แล้วนะ
อืม งั้นแหละ
มาต่อม.4 ที่นี่นะฮะสาย ศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนะฮะเพราะพวกเราจะ เข้าไป เบียวกัน <laughs> เราจะกลายเป็นเบียวอย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ก็จะแบบ
เราจะฝึกภาษาญี่ปุ่นไปดู VTuber ครับ
เออ
แล้วเราก็นั่งดูทั้งวันเลยไงเป็นการเรียนรู้ไงแม่ก็ด่าเราไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะมันมีการเรียน
เออ เออใช่ แต่มันคือการเรียน
แบบตอนเด็กใช่ไหมแม่ต้องแบบว่าไปอ่านหนังสือไป นี่ไงเรียนอยู่
หนังสือมีมากมาย
สนุกด้วย อ่านหนังสือได้เลยครับแม่อ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่น อังกฤษด้วย
เอออังกฤษนี่นะ
อะไรที่ขึ้นต้นด้วยดูจิน
<laughs> โดจินแล้วก็ ทำไมเถอะ
เนี่ยครับการเรียนรู้
<laughs> นั่นแหละฮะ
นี่ไม่ผู้ชมใน YouTube เขาไม่รู้อย่าไปเป็น เชียนี่ทิ้งกู รองเท้า
เอาไหม
เอาเลี้ยวให้กูอันนึงก็ได้
ฮะ
เอามึงจะเอาน้ำอะไรก็เอาสิ เอานมสีม่วงกล่อง
เอาจริงเหรอ
สวัสดีฮะตอนนี้ก็มากินข้าวแล้ว หลังจากซื้อหนังสือมา คุณเกมก็ได้ระเบิดพลังไปที
สามสอง300กว่าบาท
ก็แต่มันเล่นมา80ไม่ใช่
ก็กูเสียไปอีกค่านั่นไงค่ารถค่าน้ำอีกไง ค่าของกินอีกก็50แล้ว200กูเป็นเกือบ300ละก็300 ละ
ก็ เอาไว้เก็บตังค์ให้
ถ้ากูขาด
ไม่ชมตัวเองนี่เดา
<laughs> ดอก
เอ็ม บอกลาคนดูหน่อย
ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะครับ
มีอะไรจะพูดกับคนดูบ้าง
อ่า อย่าลืมไปนอนใหม่ จบ
คลิปนี้ทำอะไรกันบ้าง
ฮะ
คลิปนี้ทำอะไรกันบ้าง
ก็ตามที่เห็นในคลิปอะ
<laughs> จริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะก็แค่ถ่ายไว้เฉยๆก็เห็นโอกาสถ่ายก็โรงเรียนมันวังเวงดีก็เลยมาถ่ายไว้ ก็พอขึ้นม.4 ก็อาจจะมีพวกคอนเทนต์นู่นนี่นั่นทำกับคุณเกมในห้องก็อาจจะมีพวกเพื่อนใหม่เต็มไปหมด นะก็ จะพยายามลงคลิปสักเดือนละคลิปก็ยังดี อาจจะแบบมีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์นะฮะ ก็ บ๊ายบายคุณเกม
บาย
อีดอก
思い出になって弾ける泡になって消せやしない。あなたがいたから彩る日常を絶対私は忘れない。夜に咲く恋模様と初めましての気持ちを。